สินค้าจีนจ่อทะลักเข้าไทยอีกเพียบเลยค่ะ เพราะว่าต้องหนีตายนะคะจากภาษีทรัมป์จับตากันให้ดีแล้วก็ตั้งรับกันให้ได้นะคะ โดยเฉพาะพ่อค้าแม่ขายผู้ประกอบการรายย่อยในบ้านเรานั่นเองค่ะ บอกเลยว่าจะต้องเหนื่อยกันหน่อยนะคะ หลังจากนี้ เพราะว่าล่าสุดค่ะ สมาคมผู้ค้าปลีกไทยออกมาเตือนเลยนะคะว่าภาษีของทรัมป์นโยบายของสหรัฐนั้นอาจจะทำให้ตลาดค้าปลีกบ้านเรานั้นต้องหดตัวจากปีที่แล้วค่ะ
สนับสนุนโดย เน็ตบ้านไฟเบอร์ True Online
การค้าการขายในประเทศหลังจากนี้จะมีความท้าทายหลายด้านเลยค่ะ โดยเฉพาะผลกระทบนะคะจากระดับโลกมาสู่ระดับรากของไทยได้เช่นกัน จากการเกิดสงครามการค้าระหว่างสหรัฐและจีนที่ยังคงเดินหน้าขึ้นภาษีตอบโต้กันไปมา และไทยเราเองนะคะก็โดนขึ้นภาษีนำเข้าไปยังสหรัฐด้วยเช่นกันค่ะ แม้ว่าจะมีความหวังนะคะเรื่องการต่อรองและเจรจา แต่ก็ยังไม่ชัดเจนแล้วก็ไม่แน่นอนเสมอไปค่ะล่าสุดนะคะข้อมูลจากทางสมาคมผู้ค้าปลีกไทยค่ะ โดยคุณณัฐวงศ์พาณิชย์ ประธานสมาคมผู้ค้าปลีกไทยนะคะ เปิดเผยค่ะบอกว่าปีนี้ค้าปลีกบ้านเรานั้นต้องเจอความท้าทายอย่างหนักหน่วง โดยย้ำนะคะว่าผู้ประกอบการค้าปลีกไทยเรานั้นไม่เพียงต้องอยู่รอด แต่ต้องยืนหยัดและก้าวนำค่ะ ท่ามกลางสภาวะเศรษฐกิจที่ไม่แน่นอนนะคะ ต้องมีการตั้งรับรุกกลับแล้วก็ปรับตัว ซึ่งถือว่าเป็นกุญแจสำคัญในการฝ่าวิกฤตครั้งนี้ไปได้ค่ะ โดยข้อมูลนะคะจากทางศูนย์วิจัยกสิกรไทย ระบุเอาไว้บอกว่าภาคค้าปลีกไทยในปีที่ผ่านมานะคะ มีมูลค่าประมาณ สี่ ล้านล้านบาท คิดแล้วเป็น สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ค่ะ แต่ว่าสำหรับปีนี้แนวโน้มนั้นน่าจะหดตัวลงหรือว่าติดลบนะคะ จากการเติบโตของยอดขายในช่วงปีที่ผ่านมามาถึงปีนี้ชะลอตัวลงไปแล้วนะคะ เฉลี่ย สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เทียบกับช่วงของปี หกห้า ถึง หกหก ที่เติบโตได้ถึง ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สาเหตุหลักนะคะมาจากเศรษฐกิจโลกที่ชะลอตัวลงไป กำลังซื้อบริโภคที่ฟื้นตัวช้า รวมถึงการแข่งขันรุนแรงนะคะ จากแพลตฟอร์ม อีคอมเมิร์ซ ของต่างชาติ โดยเฉพาะสงครามการค้าระหว่างสหรัฐแล้วก็จีนด้วยนะคะ ตรงนี้มีผลกระทบต่อการส่งออกของไทยค่ะ แล้วก็อีกด้านนะคะ จะทำให้สินค้าจีนเกิดปัญหาล้นตลาด Oversupply คือหาที่ระบายไม่ได้ หาที่ขายไม่ได้นะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะทะลักเข้าสู่ประเทศไทย รวมถึงอาเซียนเป็นจำนวนมากค่ะ ซึ่งมันก็จะไปกระทบนะคะสำหรับผู้ประกอบการของไทย แล้วก็ เอส เอ็ม อี ซึ่งปัจจุบันนี้มีอยู่กว่า สามล้านสามแสนรายค่ะ รวมถึงปัจจัยเสี่ยงนะคะ เรื่องของต้นทุนการดำเนินธุรกิจที่สูงขึ้นจากการปรับค่าแรง ค่าขนส่ง แล้วก็ค่าพลังงานด้วยนะคะ และทั้งหมดทั้งมวลนี้อาจจะรุนแรงหนักนะคะ ถึงขั้นทำให้ผู้ประกอบการไทยนั้นต้องปิดกิจการ หรือว่าเลิกจ้างแรงงานได้เลยค่ะ ทั้งนี้นะคะประเมินเบื้องต้นเอาไว้ว่าสินค้าที่คาดว่าจะทะลักเข้าสู่ไทย ก็คือสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ สินค้า accessory แล้วก็สินค้าเครื่องหนัง นอกจากนี้เรายังต้องระวังนะหรือว่ากังวลสินค้าด้อยคุณภาพที่เข้ามาด้วยค่ะ พร้อมย้ำด้วยนะคะว่าภาคค้าปลีกของไทยเรานั้นมีความสำคัญอย่างยิ่งค่ะ เป็นเครื่องยนต์หลักในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยนะคะ ทั้งในภาคการผลิต การบริโภค และการจ้างงานค่ะ เมื่อหนีไม่ได้นะคะ เราก็ต้องสู้แล้วก็ต้องป้องกันด้วยค่ะ ซึ่งทางสมาคมผู้ค้าปลีกไทยก็ได้เสนอแนะแนวทางนะคะ ทั้งสำหรับผู้ประกอบการที่ต้องมีการปรับตัว รวมถึงภาครัฐนะคะ ที่จะต้องใช้มาตรการต่างๆ เพื่อมาป้องกันแล้วก็ดูแลสินค้าของไทยค่ะ สี่แนวทางสำคัญสำหรับภาครัฐนะคะ ข้อแรกค่ะ ต้องเพิ่มการตรวจสอบแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แทนการสุ่มตรวจสำหรับปัญหาสินค้าจากต่างประเทศที่เข้ามาไทยค่ะ โดยระบบเทคโนโลยีที่มีความแม่นยำ ทั้งการมีมาตรฐานมอกและฉลากต้องเป็นภาษาไทยเท่านั้นค่ะ ข้อที่สองนะคะ เร่งปราบปรามธุรกิจนอมินีที่มาสวมสิทธิ์คนไทยในทุกระดับ อย่างเช่น ร้านอาหาร ซุปเปอร์มาร์เก็ต และโรงแรมศูนย์เหรียญ เพื่อมาป้องกันการไหลออกของเม็ดเงิน ทำให้รายได้หมุนเวียนกลับเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจแล้วก็คนไทยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังต้องดูแลป้องกันการสวมสิทธิ์ผลิตสินค้าที่แอบใช้ไทยเป็นฐานการผลิตส่งออกไปสหรัฐด้วยนะคะ หรือว่า re-export ซึ่งตรงนี้ทำให้ไทยเกินดุลสหรัฐได้ค่ะ ข้อที่สามค่ะ จัดเก็บภาษีกับสินค้าออนไลน์ตั้งแต่บาทแรก คือขอมีการจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่ม แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กับสินค้าออนไลน์นำเข้าไทยที่มีมูลค่าตั้งแต่บาทแรกค่ะ จากเดิมกำหนดเอาไว้นะคะว่าสินค้าไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาท ได้รับการยกเว้นภาษี ซึ่งควรออกเป็นกฎหมายบังคับใช้อย่างเป็นถาวรค่ะ ข้อที่สี่นะคะ อยากให้มีการผลักดันไทยสู่ Shopping Paradise ส่งเสริมการช้อปปิ้งของนักท่องเที่ยวนะคะ ด้วยการส่งเสริมการท่องเที่ยวของไทยค่ะ ดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติ โดยเฉพาะกลุ่มระยะไกลเข้ามาไทยมากขึ้น ทั้งจากยุโรปและตะวันออกกลาง รวมทั้งควรมีมาตรการทางภาษีนะคะ มากระตุ้นการใช้จ่าย ดึงดูดนักท่องเที่ยวค่ะ นอกจากภาครัฐแล้วนะคะ ในแง่ของเอกชน ผู้ประกอบการเองก็ต้องเตรียมพร้อมรับมือการค้าที่เปลี่ยนแปลงไปด้วยค่ะ ซึ่งทางสมาคมนะคะ ก็ได้แนะนำเทรนด์ค้าปลีกครึ่งหลังของปีนี้ด้วยค่ะ โดยบอกว่าจะมุ่งเน้นนะคะ ไปที่การปรับตัวสู่ดิจิทัลและความยั่งยืน ได้แก่ Convergent Commerce as the New Standard มุ่งสร้างประสบการณ์นะคะที่เชื่อมโยงอย่างไร้รอยต่อระหว่างช่องทางออฟไลน์และออนไลน์ รวมถึงร่วมมือร้านค้ารายใหญ่แล้วก็รายย่อยนะคะ ให้เป็นระบบนิเวศเดียวกัน และนอกจากนี้ต้องมีการใช้ เอ ไอ ให้มากขึ้นนะคะ เป็น เอ ไอ Personalization Engine มุ่งนำเสนอสินค้า โปรโมชั่น และประสบการณ์ค่ะ ซึ่งเน้นการตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้า แต่ละรายอย่างเฉพาะบุคคลด้วยนะคะ คือสามารถใช้ เอ ไอ นะคะในการวิเคราะห์ข้อมูลขนาดใหญ่ เพื่อมาบริหารจัดการสต็อกสินค้าอย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยเพิ่มยอดขาย ลดปริมาณสินค้าคงคลังด้วยค่ะ รวมถึงเรื่องที่ทิ้งไม่ได้ คือเรื่องของความยั่งยืนนะคะ Sustainable Retail เพราะว่าผู้บริโภคยุคใหม่เองให้ความสนใจเรื่องแบรนด์นะคะที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม และมุ่งใช้บรรจุภัณฑ์ที่ยั่งยืนค่ะ สินค้าจีนนะคะไม่ได้ทะลักแค่ไทยแต่ว่าไปทั่วโลกค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งปมสำคัญคือเรื่องของการเข้ามาสวมรอยสวมสิทธิ์กลายมาเป็นสินค้า Made in Thailand ด้วยนะคะ ล่าสุดทางการเองก็ขยับแล้วนะคะ เร่งออกมาตรการเข้ามาคุมเข้มแล้วค่ะ ยี่สิบสอง เมษายนที่ผ่านมาค่ะ ทางนายกรัฐมนตรีนะคะ คุณแพทองธารชินวัตรได้เชิญทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องประชุมด่วนเลยค่ะ เรื่องการป้องกันการสวมสิทธิ์สินค้าเฝ้าระวังไปสหรัฐอเมริกา มีทั้งกระทรวงพาณิชย์ กรมศุลกากร หอการค้าไทย และสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย รวมไปถึงสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยด้วยนะคะ ซึ่งภายหลังการประชุมนะคะ ทางคุณวุฒิไกร ลีวีรพันธ์ ปลัดกระทรวงพาณิชย์ก็เปิดเผยนะคะว่าปัจจุบันนี้การส่งออกสินค้าเฝ้าระวังไปยังสหรัฐนั้น ต้องใช้สิ่งที่เรียกว่าหนังสือรับรองถิ่นกำเนิดสินค้าค่ะ ซึ่งไทยเราเองก็ที่ผ่านมานะคะ จะมีหน่วยงานที่สามารถออกหนังสือที่ว่านี้ได้ทั้งหมด สาม หน่วยงานด้วยกันค่ะ มีตั้งแต่กรมการค้าต่างประเทศ กระทรวงพาณิชย์ หอการค้าไทย และสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย รวมไปถึงสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยค่ะ ดังนั้นค่ะ หลังจากที่หารือร่วมกันแล้วนะคะ จะมีการปรับเปลี่ยนแนวทางเพื่อความรัดกุมดังนี้ค่ะ ข้อแรกค่ะ มอบหมายให้กรมการค้าต่างประเทศกระทรวงพาณิชย์นะคะ เป็นหน่วยงานออกหนังสือรับรองสำหรับสินค้าเฝ้าระวังไปสหรัฐเพียงแค่หน่วยงานเดียวเท่านั้นค่ะ และข้อที่สองนะคะ ให้กรมการค้าต่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ดำเนินปรับปรุงกระบวนการตรวจสอบก่อนออกใบรับรอง มีการตรวจโรงงานอย่างละเอียดนะคะ แล้วก็ตรวจเอกสารก่อนส่งออกอย่างเข้มงวดสำหรับสินค้าที่มีความเสี่ยงสูง และข้อที่สามค่ะ กรมการค้าต่างประเทศนะคะ ไปหารือกับศุลกากรสหรัฐค่ะ เพื่อไปถามถึงข้อกังวลนะคะ แล้วก็ออกแนวทางทำงานร่วมกันต่อไป และข้อสุดท้ายค่ะ นายกขอความร่วมมือเลยนะคะ ไปยังหน่วยงานทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งภาครัฐแล้วก็เอกชนค่ะ ขอให้ช่วยกันแก้ปัญหาโดยเร่งด่วนให้ทันระยะเวลา เก้าสิบ วันนี้นะคะ แล้วก็จะหาทางสำหรับอนาคตด้วยนะคะ ป้องกันสินค้าที่อาจจะเข้ามาสวมสิทธิ์แล้วก็ส่งออกไปยังประเทศปลายทางอื่นๆด้วยเช่นกันค่ะ สินค้าจีนทะลักโลกนี่คือโจทย์ใหญ่สำหรับทุกประเทศในโลกณเวลานี้ค่ะ ไม่ใช่เพียงแค่ประเทศไทยนะคะ โดยเฉพาะอาเซียนเองก็น่าจะโดนหนักเช่นกันค่ะ เป็นผลพวงนะคะจากสงครามการค้าโลกที่ต้องยอมรับค่ะว่าณตอนนี้ยังคงไม่ชัดเจน แล้วก็มีความตึงเครียดอยู่ด้วยนะคะ ซึ่งอนาคตก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่านอกจากสินค้าจีนที่จะทะลักเข้ามาแล้ว อาจจะมีเรื่องอื่นเข้ามาอีกเป็นความท้าทายได้อีกเช่นกันค่ะ